สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลพบุรีเขต 1 และโรงเรียนในสังกัดจำนวน 144 โรงเรียน จัดการศึกษาครอบคลุมตามประเด็นการติดตามประเมินผลของกระทรวงศึกษาธิการทั้ง 4 ด้าน ดังนี้ ด้านการพัฒนาครูและการจัดการเรียนการสอน กำหนดนโยบาย Active Learning สู่สมรรถนะผู้เรียน มุ่งพัฒนาสมรรถนะเฉพาะ 12 ด้าน ที่สอดคล้องกับสมรรถนะสำคัญ 5 ด้าน ผ่านการเรียนการสอนตาม 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ส่งเสริมการจัดการเรียนการสอนประวัติศาสตร์และหน้าที่พลเมือง ให้มีความทันสมัย สอดรับกับวิถีใหม่เหมาะสมกับวัยของผู้เรียน เน้นการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ท้องถิ่น และเสริมสร้างวิถีชีวิตความเป็นพลเมืองที่เข้มแข็ง ผ่านกิจกรรม 12 เดือนเวบินาร์และแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ในจังหวัดลพบุรี ใช้กระบวนการ PLC ในการพัฒนาสมรรถนะครูและบุคลากรทางการศึกษาในด้าน Active Learning รวมทั้งให้ความสำคัญด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา ทั้งในสถานการณ์โควิด-19 และภัยคุกคามทางด้านอื่น ๆ ด้วยกระบวนการ 3 ป and HCA โดยจัดทำระบบข้อมูลความปลอดภัยในระบบสารสนเทศ เพื่อเป็นข้อมูลในการวางแผนและดำเนินงานที่มีประสิทธิภาพต่อไป ด้านการสร้างโอกาส ความเสมอภาค และความเท่าเทียมกันทางสังคม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลพบุรีเขต 1 เรามีภารกิจสำคัญ 3 ประการในการสร้างโอกาสความเสมอภาค และความเท่าเทียมกันทางสังคม เด็กทุกคนจะต้องได้รับการศึกษาอย่างมีคุณภาพ ภารกิจค้นหาเด็กวัยเรียนหลุดจากระบบการศึกษา และติดตามให้ความช่วยเหลือเพื่อให้เด็กกลับเข้าสู่ระบบ โดยใช้ระบบเทคโนโลยีสารสนเทศเชื่อมโยงกับข้อมูลแซนด์บ็อกซ์ของกระทรวงศึกษาธิการ เพื่อค้นหาเด็กทุกคนในความรับผิดชอบ สนับสนุนให้นักเรียนได้เข้าเรียนจนจบหลักสูตรตามเกณฑ์ และส่งต่อนักเรียนที่จบการศึกษาภาคบังคับ ให้ได้รับการศึกษาสูงสุดตามศักยภาพของผู้เรียน โดยไม่ทิ้งเด็กระดับวัยก่อนเรียน และคนพิการ ผู้ด้อยโอกาส และผู้ต้องการจำเป็นพิเศษ โดยประสานงานความร่วมมือกับหน่วยงานอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง เช่น พมจ การศึกษาพิเศษ และกศน เป็นต้น และนี่ก็คือผลการดำเนินงานเชิงตัวเลขในปีการศึกษา 2564 ที่ผ่านมา ด้านความร่วมมือ เรามุ่งพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ทุกช่วงวัย โดยการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย และสร้างการเรียนรู้ตลอดชีวิตเพื่อการพัฒนาทักษะอาชีพ โดยการเพิ่มพูนทักษะ พัฒนาทักษะ และการเรียนรู้ทักษะใหม่ ผ่านการเรียนรู้แบบ Active Learning สู่สมรรถนะผู้เรียนทั้ง 12 ด้าน ด้านเทคโนโลยีเพื่อการศึกษา มีการนำใช้เทคโนโลยีเพื่อการศึกษาในการพัฒนาการจัดการศึกษาในระดับเขตพื้นที่ สถานศึกษา ห้องเรียน และตัวบุคคลทั้งครูและนักเรียน ได้แก่ระบบ AMSS++ และ SMSS ในการจัดการศึกษาของเขตพื้นที่และสถานศึกษา ด้วยนวัตกรรมเขตก้าวหน้าสร้างคุณภาพการศึกษาอย่างยั่งยืน เพื่อบรรลุเป้าหมายเด็กวัยเรียนทุกคนได้รับการศึกษาอย่างมีคุณภาพ เป็นคนดี คนเก่ง พร้อมสำหรับวิถีชีวิตในศตวรรษที่ 21 ดำรงชีวิตสอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การเป็นสังคมไทยที่มั่นคง สมบูรณ์พูนสุขและยั่งยืน